โอ้โห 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 เฮ้ย ประตูอะไรเนี่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย เพิ่งมีเนี่ย teleport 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 ไปไหนอะ แหม ความสวยงามมันนะ ต้นไม้เหรอ ว้าว โอ้โหแรงมาก แรงมาก มาก โอ้โหผลึกแบบเพชรแบบ โอ้โห โอ้สวยสวยสวยจิตออกมา ดึงยากอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ หูเท่อ่ะ โอเค สวัสดีนี่พี่ก้อนนะครับ มาอยู่กับพี่ก้อนและเกม Marvel Rivals วันนี้มา ดูซีซั่นใหม่กันนะครับ ซีซั่น2 ไปเลย ไปลุยกันเลย อันนี้ยังไม่ได้กดเลยนะครับ Rivals มืด ไม่มีอะไรแตกต่าง เหมือนจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ ในฉากตอนเข้าเกม ว้าว <laughs> อ่ะ ไม่แปลไทยแล้วเหรอ โอเค คำต้อนรับซีซั่นใหม่ ไม่แปลไทยนะครับ กดไปต่อ โอ้โห สวยงาม festival ไป แต่อย่างน้อย อย่างอื่นก็ คำสั่งยังเป็นภาษาไทยอยู่ โอ้โห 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 แหม อู้ เดียว หล่น มาอยู่ที่แรงบอนซ์2นะครับ โอ้ UI ดูแปลกตา ไปหมดเลยนะ ซีซั่นใหม่ มี อ๋อ โอเค มาดูไปกันทีละอย่าง อย่างแรก อ๋อ นี่คืออะไร ชุด Emma Frost โอเค วิวัฒนาการ X อ๋อ เราสามารถกดให้ของขวัญได้แล้วนะครับ แม่ น่าสนใจ ให้ของขวัญคนที่ มีส่วนร่วมกับ Channel พี่ก็ มาก ก็จะได้สกินอย่างงี้ดีไหม ดีไหม <laughs> เริ่มแจกของแล้ว โอเค สมมุติว่า มาดู Battle Pass กันนะครับ โอ้โห คนแรกเลยนั่นก็คือ skin Spider-Man Spider Oni ว้า โอ้อย่างเท่อะ Spider Oni นะครับ ดูซิว่าเขามีอะไรมานำเสนอ ฮะ Battle Pass Luxury สมมุติ900อ๋อ ราคาก็เท่าเดิมนะครับ ซื้อ Luxury ก็เท่าเดิม <coughs> โอเค skin ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้มาดูที่ภารกิจ ก็จะมี ภารกิจ3แมตช์โดย เล่นให้ครบ9แมตช์ อ๋อ อันนี้เล่น อ๋อ แค่เข้ามาเล่นก็ได้ skin ตัว Scarlet Witch แล้วนะครับ ชุดแต่งกายราตรีโกลาหลนะ เล่นครบ9แมตช์นะครับ รับไปเลยนะครับ skin Scarlet Witch นะครับสำหรับซีซั่นใหม่นี้ เจ๋งดีเจ๋งดี โอเค แล้วก็มี skin ของ Mantis นะครับ โอ้ ภารกิจเยอะอยู่นะ Hellfire Gala เหมือนกับจะต้องเล่น ต้องทำความรู้จัก นะ ภารกิจ1ภารกิจ2อะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาอ่านรายละเอียดแล้วกันนะ อันนี้เข้าร่วมการแข่งขันเลย โอเค อ๋อ มี skin Star-Lord ใหม่นะครับ ราชาแห่งสปาแท็ก ว้าว เครื่องแต่งกาย ก็เหมือนจะยังไม่มีอะไรใหม่ ไอเทมก็ยังเป็นไอเทมเปลี่ยนชื่อนะครับ อ๋อ สิ่งที่เปลี่ยนใหม่ก็จะมี buff nerf ในหลายๆตัวเนาะ แต่ว่าก็ จะมี team up ใหม่นะครับ อ๋อ นี่ไง team up ของ Scarlet Witch กับ Magneto ก็คือไม่มีแล้วนะครับ team up ของ ทออ้าว เข้าใจว่าทอกับ Storm ยังได้ แต่ไม่ได้หรอทอ Storm กัปตันอเมริกานี่หายไปเลยนะครับ อ๋อ อ้าวแล้ว Storm ก็คือ อ๋อ มีแค่ team up กับ ตัว Human Torch นะ อ๋อฮะ อ๋อ ทอก็เลยมีแค่ team up กับ ชื่ออะไรนะ เฮลล่า แล้วก็โลกิ โอเค อ๋อ ที่เปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งก็คือ Gamma Charge นะครับ เปลี่ยนจาก <coughs> Doctor Strange เป็น Namor แทนนะ แล้ว Doctor Strange ไป combo กับใครอ่ะ อ๋อ Doctor Strange ไป combo กับ Scarlet Witch นะครับ เป็นบัญชาแห่ง Arcane ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีกัปตันอเมริกา ดาวสอดประสานนะครับ กัปตันอเมริกากับWinter Soldier นะ แล้วก็ Magneto มา combo กับ Emma Frost แล้วก็ Psylocke นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ละส่วน ของพลังกันนะ อ๋อ แล้วก็จะมี ตัวภารกิจนะครับ ที่เราต้องทำเนาะ อ๋อมีเล่น Emma Frost แล้วก็จะมีพวกด่านนะ ยึดอำนาจควบคุม ยึดอำนาจสภาเงียบ ยึดอำนาจ ใน คราโคอา คราโคอา อันนี้คือชื่อ map ใหม่นั่นเองนะครับ เข้าหยุดอัลทรอน เข้าทำลายเซเลโบรเพื่อหยุดอัลทรอน สำรองข้อมูลในคราโคอา อ่านชื่อยากจัง คราโคอา นะครับ แผนที่ใหม่เนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง เล่น map ใหม่นะครับ ก็คือ คราโคอา คราโคอา โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกัน มาดูการตั้งค่ากัน เหมือนเขาบอกว่าจะมีการปรับ สำหรับ controller ใหม่ ตอนนี้ Dead Zone การเคลื่อนไหว ฮะ มีสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมานะ Dead Zone การเคลื่อนไหวขั้นต่ำของตัวละคร อันนี้คืออันที่เราปรับไว้นะครับ Dead Zone การเคลื่อนไหวสูงสุดของตัวละคร กับเคลื่อนไหวต่ำสุด เอ๊ะ แล้วมันไม่เหมือนกับตรงนี้หรอ อ๋อ มันคือจอยด้านซ้ายหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องมาดูกันนะครับว่า เราจะตั้งไอ้พวกนี้ยังไง Dead Zone Dead Zone การเคลื่อนไหวเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู Emma Frost กันนะครับ ฮีโร่ใหม่ แหม ความสวยงามนะ เรามาดู skill กันเลยนะครับ ยิงธรรมดา L2 ยิงลำแสง psionic ออกไปสร้าง damage ยิ่งโดนลำแสงนานเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ยิ่งยิงแช่ ยิ่งแรงขึ้นนั่นเอง อ๋อถ้าอยู่ในร่างเพชรจะต่อยจะตีใกล้นะ ร่างเพชรตีใกล้แล้วเรา เปลี่ยนร่างเพชรยังไงอะ โอเค โอเคนี่นะคือท่าเปลี่ยน เมื่อเปิดกายาเพชรเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีระหว่างนั้นจะได้ลดความเสียหายและกลายเป็นผู้ไม่อาจหยุดยั้งได้ก็คือ CC น่าจะทำอะไรไม่ได้เนาะ สตันไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคแล้วไงต่อมีท่า อ๋อ ถ้าเป็นเพชรจะพุ่งไปข้างหน้าบีบคอแล้วก็ขว้างลงพื้นนะ แต่ถ้าเป็นธรรมดา ครอบงำจิตสำนึกของศัตรู ส่งผลให้ ว้าว ดึงจิตของศัตรูออกมาเป็นเหมือนเพชรนะแล้วก็ ถ้าทำให้แตกสลายก็จะทำให้เพิ่มความเสียหาย โอ้เพิ่มความเสียหาย เป็นเหมือนแบบเป็น2เท่าของการตีธรรมดา โอ้ยใช้ยากจังวะ สร้างกำแพงลอยขึ้น กำแพงเพชรอุ๊ย ชื่อจังหวัดกำแพงเพชร <laughs> โอเคแต่ถ้าเป็นร่างเพชรก็คือ จะเตะออกไปนั่นเองนะครับ เชื่อมจิตนี่ก็คือ ไซล็อกกับแมกนีโตสามารถสร้างภาพลวงตาได้นะครับ อ๋อซึ่งภาพลวงตาจะเคลื่อนไหวแล้วก็ปล่อย skill ออกมาเองด้วยนะ โอเค มาดู combo ที่แนะนำกันนะครับ block damage ไว้ โอเคพอ block damage โอเค ก็คือตั้งบล็อกไว้ปึ้ม หยิบสักคนออกมาตี ตายปุ๊บ ถ้าออกจากเกาะแปลงร่างเป็นเพชร เตะไปให้เพื่อนตีอย่างเงี้ย โอเค น่าสนใจ ไหนไปดูซิว่าเราจะจัดการ กับ skill การเล่น ของ Emma Frost ได้ไหมนะครับ เข้าห้องซ้อมกัน เข้าสนามฝึกซ้อมกัน เรียกห้องซ้อมกัน โอเค เรามาลอง เดี๋ยวตั้งค่ากัน เพราะว่า ที่ก็จะแปลก กว่าปกติก็คือเราจะมาตั้ง L1 ในการกระโดดเนาะ ทีนี้โจมตีระยะประชิด เราตามนี้ คาร์บอนบดขยี้ กายาเพชร กายาเพชรเป็นอะไรที่ไม่ต้องเล็ง อันนี้แล้วกัน คาร์บอนบดขยี้เป็นอันนี้ ลูกเตะ ปั๊บปั๊บปั๊บ perfect เปลี่ยนร่าง เราจะใช้ กากบาทในการเปลี่ยนร่าง แล้วเปลี่ยนคืนนะ อ๋อ โอ้ คูลดาวนานชะมัดนะครับในการเปลี่ยนร่าง เขาบอกว่า ตั้งกำแพงก่อนใช่ไหม ตั้งกำแพงนะอู้ตั้งกำแพงก็ยากเหมือนกันนะ ชิงอ๋อกดแล้วก็ปล่อยด้วยนะ ตั้งกำแพงปั๊บยิงธรรมดาไปใส่ อ๋อดึงออกมาก่อน แล้วก็ยิง โอเค มาลองกันใหม่ มาลองกันใหม่ ปึ๊บ เรา เดี๋ยวนะ ไปลองตรงนู้นดีกว่า กว้างๆ กว้างๆ เอออะไรเนี่ย เฮ้ย ประตูอะไรเนี่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย เพิ่งมีเนี่ย teleport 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 ไปไหนอะ เฮ้ย <laughs> เพิ่งเห็นของใหม่ คือประตู teleport นะฮะ โอเค เขาบอกว่าตอนแรกกางม่านมาก่อนปั๊บ ดึงหัวใจมันออกมา พอจัดการได้ปุ๊บ เราจะเข้าไปวงใน ตึ๊บตับตับ จับคอปั๊บเตะ ไปยังไงล่ะ ได้แล้ว combo เรายังไม่ได้ดู ulti เลยนะ ว่า ulti คืออะไร เดี๋ยว ulti ปล่อยพลังจิตไปข้างหน้าเพื่อทำ damage และ stun ศัตรู และขัดขวางไม่ให้ศัตรูสามารถใช้ skill ultimate ของตัวเองได้ของตัวเอง หากเอฟเฟกต์ยังคงอยู่ จิตใจของศัตรูจะค่อยๆถูกสั่งการจนถูกบังคับให้เคลื่อนที่เข้ามาหาเอมมาก็คือ ดึงเข้ามานั่นเองนะ ดูสิ อ๋อโอ้กว้างอยู่นะ กว้างอยู่นะ โอ้โอ้ เอ๊ะรู้สึกว่ามันบังคับ ค่อนข้างเร็วขึ้น โอ้ เนี่ยนะ โอ้ค่อนข้างใกล้อยู่นะครับ15 เมตรมั้ง15 เมตรยังไม่ถึงเลย โอ้เหยียบ15 เมตรพอดี อาจจะต้องมีเป้านิดนึงนะครับน่าจะพอดีนะ ครึ่งหนึ่งตัวละครวัดจากหัว เดี๋ยวนะ หรือเราต้องวัดจากหัวนี่แหละครึ่งหนึ่งของตัวละครน่าจะได้ โอเคโอเค ถ้าเป็นพวก บอทมันก็คือแตะเท้าน่าจะ ไม่อะครึ่งหนึ่งก็คือออกก็ต้องแตะเท้านะ วัดจากหัว ระยะค่อนข้างใกล้นะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเราลองเดินมาดู อันนี้ไม่รู้คืออะไรอะ teleport ไปแล้วมันไปไหนอะ โอ้ยดีจัง ให้ลงมาข้างล่างเลย สุดยอด โอ้ย ไม่รู้คิดไปเองไหมแต่รู้สึกว่าภาพมันค่อนข้างจะสวยขึ้นนะฮะ กราฟิกอะไรอย่างนี้มันชัดไปหมดเลยนะ ไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ว่า คิดไปเองไหม ปิดก่อน ภาพคมชัด ดึงออกมา โอ้แต่ว่าถ้าศัตรูออกห่างจากรัศมีก็หายนะครับ ไหนดึงออกมา โอ้ต้องเล็งให้โดนตัวด้วยนะ เดี๋ยว เอานี่ก็แตกนี่ก็คืออ๋อแตกแล้วนะ แต่ว่าโล่นี้ ก็เจ๋งอยู่นะ เลือดตั้ง500ถ้าโล่พังก็ค่อยกดแบบพันตึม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  โอ้แต่ถ้าเตะนี่แบบไม่ค่อยพุ่งเลยอ่ะ อ๋อแล้วก็มีคูลดาวน์อยู่ด้วยนะ โอ้ โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอ้แต่ว่าโอ้โหต้องบังคับให้โดนเลยอะ ไม่ได้ว่ะก็ ลองปรับเท่าเดิมก่อนนะ โอเคคิดว่าน่าจะพอสู้ได้เดี๋ยวเรากันไปดู Emma Frost ใน gameplay กันจริงๆนะครับว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับคราโคอาว้าว ฮึบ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  <laughs> การเลือกตัวใหม่ได้คือ ที่สุดนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เราจะเล่นเป็น Emma Frost กันนะครับ เล่นเป็นตัวแท้งอ่ะไม่ค่อยมีใครเล่นนะ มาดูกันว่าเราจะแบบว่าใช้ skill ทันไหม ไป โอ้ย ว้าว ดูนี่นะน้ำตกนะ แหม นี่มีน้ำตกด้วย มีน้ำตกด้วย แล้วเราต้องออกไปทางไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้นไม้เหรอ ว้าว เราต้องไปทางไหนอ่ะ <laughs> น่าจะไปทางนู้น อ๋อเราเป็นตัวบุกใช่ไหม เป็นทีมบุกนะ โอ้แผนที่โคตรแบบ อ๋อนั่นไงเป็นจุดที่ให้โจมตี น่าจะเป็นเซเรโบรนะครับสัญลักษณ์เซเรโบร โอ้ ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ฮึบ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  ว้าย <laughs> ไม่ไหวว่ะ โอ้ย โอ้ยากว่ะเล่นยากว่ะ เฮ้ย ใครยิงมา เฮ้ย ว้าว หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย โอ้โหแบบไม่โดนเลย โอ้โหท่านี้มันแบบว่านานมากเลย นี่ จับตัวได้แล้ว นี่ ลุยมาฟอสฮิต เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยอันนี้ มี warp มี warp ไปไหนอะ อ๋อ warp ขึ้นมาข้างบน อ๋อเจ๋งดีเจ๋งดี เฮ้ยอันนี้คอนชูทีมเรานี่หว่า โอ้โหแรงมากแรงมาก โอ้ยแรงมาก อันตีโหดมากอ่ะ อันตีเอมมาฟอร์นี่สุดๆไปเลยนะครับ ไปไหนกันน่ะ อยู่แต่ตรงนี้หรอวะ โอ้ พุ่งมาจากไหนเนี่ย ว้าว สู้ไม่ได้ เมื่อเราเคลื่อนที่เข้าหาตรงมากเกินไป เอ้า ปรากฏว่า <laughs> พื้นที่แรกชนะซะงั้นนะครับ งง <laughs> ชนะแบบงงๆ เฮ้ยแต่อันติโคตรโหด รู้สึกว่าอันติโหดมากอู้สวยมาก โอ้โหเลยแบบเพชรแบบโอ้โห อู้สวยสวยสวยอันนี้คือเกาะ คราโคอา คราโคอาเดี๋ยวเราลองเข้า Hellfire ว้าว
Is it? I just
สู้ไม่ได้ เมื่อเราเคลื่อนที่เข้าหาตรงมากเกินไป เอ้า ปรากฏว่า <laughs> พื้นที่แรกชนะซะงั้นนะครับ งง <laughs> ชนะแบบงงๆ เฮ้ยแต่อันติโคตรโหด รู้สึกว่าอันติโหดมากอู้สวยมาก โอ้โหเลยแบบเพชรแบบโอ้โห อู้สวยสวยสวยอันนี้คือเกาะ คราโคอา คราโคอาเดี๋ยวเราลองเข้า Hellfire อันนี้เหมือนทางเข้างานหรือเปล่า ต้นไม้สวยมาก ฉากข้างหลังอลังการมาก เพิบเพิบเพิบอ่ะแล้วเราต้องไปทางไหนอ๋อ ไปประตูทางนี้ ปลดล็อก อู้สวยมาก คราโคอา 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 ชื่อแผนที่เรียกยาก ยูบ ชิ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  เฮ้ย ฮึบ ว้าว ไอรอนแมนอยู่ไหนวะเสียง นี่ไงนี่ไง ตามไอรอนแมนดีกว่า โอ้ แปลงร่างเป็นเฟไม่ทันเลยอ่ะ โอ้โดนสตาร์ลอร์ด ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไอรอนแมน เอ้ย โอ้ รู้สึกว่าร่างอันนี้จะตีแรงกว่า โอเค ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ ไอ้ท่าอันนี้มันโดนยากมากเลย ไอ้ที่ดึงเอาหัวใจออกมา โอ้ โดนใครอ่ะ โอ้ ไอรอนแมนเหรอ ชนะเสย <laughs> ชนะแบบงงๆนะครับ ทีมเก่งมากเลยนะครับ คือเป็นอะไรที่เล่นยากนะ ไอ้ท่าดึงจิตออกมา ดึงยากอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ หูเท่อ่ะ หูเท่อ่ะ เท่อ่ะ Cerebro อ่ะ ที่ออกมาจากต้นไม้อ่ะ Cerebro Ultron โอเค โอ้ ภารกิจเยอะแยะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Emma Frost นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเล่นแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวเรายังมี เรื่องให้ติดตามอีกมากมายนะครับใน Marvel Rivals ซีซั่น2 นี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเกม Marvel Rivals นะครับ ก็ฝากกดติดตาม Channel พี่ก็ มี PS5 Pro นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นช่องนี้ละ เพราะเราเล่นเกมบน PS5 Pro เท่านั้นนะครับ ภาพก็จะสวยๆหน่อยละกัน โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ